กินล่ะดังนั้นสิ่งที่น้ำย่อยนี้มันย่อยที่ ธรรมชาติเขากำหนดว่ากินเกาะกินหลังกินอาหารเช้ากลางวันเย็นนะแต่ท่านกินอาหารเช้ากลางวันและเย็นจนถึงดึกเลย <coughs> เสร็จหมดบางคนแย่กว่านั้นกินอะไรครับน้ำอัดลมอัดเข้าไปอีกบางคนแย่กว่านั้นกินเหมือนฝรั่งโอ้กินหมูปิ้งมะเร็งไม่พอ
อืม
ไอ้ผักก็ไร้สารพิษอีกน้ำซุปก็ผงชูรสอะไรอีกเยอะแยะมากมายอันตรายทั้งนั้นแล้วท่านกินอะไรครับกินเบียร์อีก กินเหล้าไปอีก
อาหารเสริม
เป็นไงครับ แล้วท่านสังเกตสิอาชีพไหนรวยที่สุดล่ะ หมอไง
หมอ
อาชีพหมอไงถึงรวยเพราะว่าคนเขากินไม่ดีเอง
อืม อืม
ผู้คนต้องโทษตัวเอง
ครับ
ไม่ใช่โทษหมอว่าเอ้ยหมอนี่แพง หมอนี่รวยหมอบังคับรวยนะครับในโรงพยาบาลเขาบังคับรวยอยู่แล้ว ยิ่งเปิดคลินิกยิ่งรวย
อืม
นะครับเพราะว่าคนเราดูแลสุขภาพไม่ดีตั้งแต่ต้นหมอเป็นคนแก้พอแก้ไม่ได้ก็ด่าหมออีก
อืม
เราไม่ได้ นี่เหมือนกันเหมือนที่ผมโยงไปกับเอนไซม์ของเราเหมือนกันนะบางคนกินแล้วดีโอ้ยดีดีดีเราก็ชื่นใจนะแต่บางคนกินแล้วโอ้ยไม่เห็นดีเลยน้ำตาลขึ้นอีกพอสมมติว่าเราเขากินวันนี้ กินเอนไซม์เราสักอาทิตย์หนึ่งหน้านี้หน้าทุเรียน
ครับ
กินทุเรียน <coughs> พอหมอนัดอีกทีปลายเดือนไปตรวจโอ้น้ำตาลขึ้นเอนไซม์กินแล้ว
อืม ไม่ดี
ไม่ดีน้ำตาลขึ้น
น้ำตาล
เอาอีกแล้วเป็นไงครับ นี่แหละที่ผมบอกว่าเวลาแนะนำอะไรก็แล้วแต่สิ่งดีๆเขาให้เขางดนิดนึง งดหวานลงอย่ากินอาหารเกิน6 โมงเย็น งดนมวัว งดอะไรที่เป็นเครื่องดื่มออก แล้วร่างกายมันเคลียร์ริ่งได้ แล้วสิ่งดีๆเข้าไปเนี่ยมันจะเร็ว
เร็ว
หัวใจผมการรักษามีแค่นี้ผมถามว่าวันนี้ เฮียหลับดีไหม หลับไม่หลับ เฮียบอกว่าหลับไม่ดีขับถ่ายไม่ดีโอเคผมแก้ที่ขับถ่ายก่อน ผมไม่แก้ที่หลับหรอกพอทำผมทำพูดง่ายผมทำให้เฮียขี้ก่อน
อืม
<laughs> พอเฮียขี้ปุ๊บร่างกายก็เบา
อืม
คือการที่เรา นอนหลับไม่ดีเนี่ยเพราะของเสียเขาเรียกว่าอนุมูลอิสระเนี่ย
มันไม่ออก
หรือของเสียมันไม่ออกมันก็ตีย้อนเข้าเลือดไปถึงเซลล์ถ้ามันเกาะเซลล์สมองเซลล์ประสาทมันก็รบกวน
อืม
ไปหาหมอหมอครับ นอนไม่หลับ ยา ไปครับ
หมอรวย
ยากล่อมประสาทให้ ถ้าหมอว่าอันนี้ สมมติโมนิดนึงนอกเรื่องสมมติว่าหมอบอกว่าต้นทุนอันนี้สัก10 บาท ปกติเนี่ยให้คนไข้เม็ดละสัก20 บาทนะกำไรครึ่งนึง พอเฮียมันรวยนิดนึง พูดจาก็ อะไรไม่รู้ไม่เข้าหูเลย
อืม
เฮียครับ ยาตัวเดิมนั่นแหละนะ ยาตัวนี้ดีที่สุดเลยมาจากอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่มันแพงนิดนึงนะ เม็ดนึงตั้ง150โอ้โห จากต้นทุน10 บาทผมขายเฮีย150เฮียเอาไหม
อืม อ๋อ
เอา ผมรวยไหม
รวย
รวย เห็นไหมครับ ทั้งที่เฮียไม่ขี้เอง <coughs> เฮียไม่ขี้ขี้ไม่ดี มันก็ไปหมดเลยทำให้เฮียถ่ายออก แล้วก็บำรุงเพิ่ม อะไรที่ไปจัดการเรื่องด้วยให้เขาก็สบาย กิน ยากล่อมประสาท กินยาเรื่อง หลาย ๆ ปีมันก็ดีขึ้น ผมจะถามว่ากินได้ไหม ขับถ่ายดีไหมนอนหลับสบายไหมเดินคล่องไหมผมถามประมาณนี้พื้นฐานก่อน กินยังไงครับ กินข้าวตรงเวลาอย่ากินเกิน6 โมงเย็นเอาแค่เนี้ยเขาทำได้ที่ผมบอกเขาหายไป70%แล้ว
แค่แนะนำ
แค่นั้นแนะนำดีๆ ผมหายแล้ว70%แล้ว ที่เหลือนิดหน่อย <coughs> ค่ายา200-300 บาท เขาไม่หนักด้วย ถ้าเขาทำดีเขาก็หาย เห็นไหมครับเหมือนอาหารเสริมของเราก็เหมือนกัน
ตัวเรา
อย่าลืมนะครับ อย่าไปแนะนำสรรพคุณทางดีอย่างเดียว เราก็ต้องแนะนำให้เขาดูแลสุขภาพที่ผมแนะนำทุกท่านเนี่ย ที่เราเขียนเยอะแยะกันหมดเนี่ย ใครไม่หลับก็จะเข้าใจ ใครที่หลับก็อาจจะไม่เข้าใจบ้าง ครั้งหน้ามาคุยใหม่ อันนี้แค่3ตัวนะครับ Protease Lipase Amylase นะครับ ก็คือ Lipase คุมที่มีไขมันในเลือดสูง เช่น